ขี้โวขี้โวนอกเปื้อๆนะครับก็ ตาไว้คือนั่งนอกมันค่ะ
เมื่อเขาจึงมาตัวไหนนิ่งๆ
อ๋อค่ะเมื่อสูงพี่น้องเขาทั้งเสียงค่ะ วันเมื่อในแต่ก็ข้าวที่อ่อนก็เลยที่เฮ็ดช็อกโกแลตเมืองใต้นี่ค่ะเนาะ ป้อลูกเอาที่เวียงเมืองนายกว่าไหนแต่และคำป่นตุ่มโมตั้งเขาเว้งหมายสอง และตุ่มโมตั้งเขาเว้งหมายหนึ่งในค่ะอ้อ ไว้สินั่นก็เฮาคาได้เลยกว่าจอมเส้นตั้งหลงที่ที่ค่ะเนาะ และจอมเส้นตั้งหลงก็เลยหันสภาวะหิมหอมหังหลีได้ค่ะอ้อ อ๋อค่ะป้อค่ะสืบออกเข้าตั้งก่อป้อไหนเฮาค่ะเตเพียวถึงที่โคลงวานาคันในค่ะอ้อ อ๋อค่ะเมื่อเร็วก็เฮาค่ะเตมาเพียวถึงที่ตั้งเขาวานาขันแล้วค่ะเนาะลูกตีเวียงเมืองนายมาเตมีสิบกิโลเมตรเนี่ยค่ะ วานาขันในเป็นวานอันใหญ่กว้างและเป็นวานอันขึ้นใหญ่เลยเปิ้นที่เวียงเมืองนายในค่ะอ้อและเป็นวานอันสาวห้างลีเลยเปิ้นที่เวียงเมืองนายในค่ะสาวนาขันเขาป้อหันในสิเลียงคำมูลเอ็นค่ะนะ อ๋อค่ะในได้ก็ติเป็นเนอวานาขานวานน้ำอ้อยเจมหวานในค่ะ ห้องหับห่มแห้งเฮ็ดเหือเฮืองอ๋อค่ะในได้ก็ติเป็นตั้งเขาตีเฮ็ดน้ำอ้อยค่ะเนาะเป็นตีตั้งเขาปังปังป้อยพิงเอพิงทุ่งเฮาค่ะเวเมืองนายในค่ะ อ๋อค่ะในได้ก็ติเป็นตั้งกว่าที่เก้าอีกน้ำอ้อยค่ะเนาะ อ๋อค่ะกำลังสุดก็ค่ะมาเผียวถึงที่เฮ็ดช็อกโกแลตเมืองไต้เอาค่ะเนาะก็เป็นที่เฮ็ดน้ำอ้อยนั่นแนวค่ะ อ๋อค่ะมาสู่ตั้งเซ็งค่ะเมื่อเหลือเฮาค่ะมามีอยู่ที่หน้าขานค่ะเนาะหน้าขานเวียงเมืองนายเนี่ยค่ะเป็นที่เฮ็ดน้ำอ้อยค่ะเนาะอ๋อค่ะกำแล้วค่ะมาเลยเพียนด้วยลายเฮ็ดน้ำอ้อยเดี๋ยวเมื่ออีดต่อป้อเป็นแตงน้ำอ้อยค่ะเนาะอ๋อค่ะไว้เสียค่ะเต็บอ้อยมาแล้วก็เฮาค่ะที่เลยมาอีดเอาน้ำมันจะไหนค่ะเนาะอ๋อค่ะกำในถึงกำขาวเดี๋ยวจ้ำด้วยไหนค่ะนะ
สีเสมแมนฮู้เนาะ
อ๋ออ๋อเฮ้เฮ้เฮ้เขาต่ำยามสีปอคาในเมียวในในเป็นปอนตั้งสุดค่ะที่เลยมาสีเจนะคะนะเตรียมป้อแม่นฮู้ลีค่ะก็ว่าเป็นปอนตั้งสุดอโลอโลสีหยาบเตค่ะอ๋อค่ะตีเก้ามันในเตมีสี่คู่ค่ะนะเฮาค่ะเตเลยใส่กว่าหนึ่งคู่หนึ่งเหลี่ยมนะคะใส่คู่เหลียวสองเหลี่ยมเลยนะคะวะก็ว่าคู่เล็กนะคะอ๋อค่ะเฮาค่ะเตเลยกำยาวเกายาวเกาจังไหนค่ะนะ มังกำก็สยับเตค่ะก็ว่าคู่เก้ามันเล็กเหลี่ยมแอมใหญ่ในเขานะทำไปกดเสียเขานะ อ๋อค่ะพอเสียดีๆก็ก็ไม่ได้หมอสีมาค่ะ สีก็สีเล็ดมาค่ะแมนก็แมนคู่งอค่ะก็ไม่ได้
กำในก็เย็ดใส่อื้อ เย็ดใส่ทั้งอื้ออื้ออื้อ
อ๋อค่ะเพราะน้ำมันลงมาไหนมันตีป้าหยี่มันค่ะเนาะกอบนั้นเฮาค่ะได้แล้วเอาเป็ดหยี่มันค่ะอ๋อค่ะในก็ตีเป็นน้ำอ้อยอันอิดไหลมากค่ะเนาะห้องว่าน้ำอ้อยลิบเนี่ยค่ะกินไรกำเดียวค่ะนะเจียมหวานหอมเด้ค่ะ อ๋อค่ะป้นน้ำอ้อยเฮาค่ะอิดไหลมานำเยาก็เฮาค่ะติตุ้งเสนอปุ้งเสกว่าใส่เนื้อหม้อเนี่ยค่ะ
เฮ้ยนั่นในน้องสาวในสาวใน
อ๋อค่ะน้ำอ้อยลิบเฮาค่ะอันที่อิดไหลมาในเฮาค่ะติไหลมาใส่หม้อตั้งในสุดค่ะนะหม้ออันเป็นปลายไผมันค่ะนะ
อ๋อก็ปีไอหลวงเฮามาสียาวสียาวแห้งขนาด
ก็ว่าหุงตันเอาแหละข้าวมาล้างปันหุงเขา อ๋อค่ะเฮาค่ะได้เลยซนในแห้งไฟมันเข้มอยู่ตาสีค่ะนะอ๋อค่ะเปลือกอ้อยอันเฮาค่ะอีกเดียวนั่นเอามาเฮ็ดขึ้นเจอไฟก็ไรนี่ค่ะ เฮาค่ะได้เลยใกล้ซนปันไฟมันตาให้น้ำอ้อยป้อเลือดอยู่ตาสีเจ้าไหนค่ะอ๋อในเป็นเปลวไฟมันค่ะเนาะและในเป็นหม้อตามเปลวไฟมันค่ะไปเลือดค่ะเนาะ ยอก็ในแทงหม้อนึงค่ะในเป็นหม้อตามมันค่ะนะหม้อในได้ก็เลือดเดียวค่ะและแทงต่างหม้อเจ้านั้นได้ก็ว่าเป็นหม้ออันจำไฟมันเหลือเปิ้นค่ะเนาะก็จะเป็นหม้ออันเจียวเลือดเหลือเปิ้นเจียวสุกเหลือเปิ้นค่ะ ย้อนปือว่ากูปูนมันล้นออกมาในแลจังไรสารไม่เสเสาไว้ป้าจังไหนค่ะ ตักจังไหน อ่า
อือ
วายสีมันพดอุกมาหลีจังไหนก็เฮาขาดเลยควันก่อควันมาจังไหนค่ะเนาะตาให้มันปออุกเข้มนี่นะคะวายสีมันอุกมาหลีก็เฮาขาดได้แล้วสองหม้อคอนเฮ็ดหม้อเร็วค่ะเนาะ กำในได้ก็เฮาขาดได้เลยคนเข้มๆคนหลายๆค่ะนะก็ว่าตาให้มันเข้ากันดีและตาให้มันเหนียวเข้มดีนะคะอ้อ กำในเฮาค่ะได้จำด้วยว่าน้ำอ้อยในจ่องปลาปงไรเนี่ยค่ะเนาะ
นี่นะเนาะ
ที่ไหนแน่ จังนะหาพวก ครับเหมือนกันนั่นน่ะ
เรื่องนิ้วเนาะ เดี๋ยวนะจะโลไปนิ้วเลียนะ นิ้วได้เป็นนิ้วลี แค่อินก็แล้วเนี่ยครับพวกนั้นนะ ป้อมันไหลก็เฮาขาดเลยขึ้นควันใส่เนอโมรังนอกเสขึ้นเตาบันแทงกำนึงเจ้าไหนคะนะวายเสคนไหลเลี้ยวเฮาขาดเลยถอกใส่เนื้อสัตว์เจ้าไหนเสดีเลยเลียนปันน้ำมันไหนคะนะอ๋อค่ะลอกลายมันได้ก็เจ้าไหนเอาค่ะก็ว่าข้ามยามเฮ็ดและข้าวก็ไข่จามเฮ็ดด้วยค่ะเนาะอ๋อปัดกว่าปัดมาเจ้าไหนคะเนาะข้าแลบมองว่าไหนแดะข้าจำด้วย อ่าเห็นไหนปัดกว่าลุยมาขึ้นปัดกว่าเอาลุยมาขึ้นอ่าเจ้าไหนกันนะ เจ้าไหนที่ห้องว่าเลียนน้ำมันไหนค่ะเลียนน้ำน้ำอ้อยไหนคะนะ อ๋อค่ะพอเจ้าเต้มาเฮ็ดได้ก็เฮ็ดง่ายนะคะเนาะเฮ็ดไวเด้ค่ะ อันนี้เป็นห้องเรียนน้ำนะฮะ
เด่นล้าง เออล้างเคยอะไรคนชัดทาง
อ๋อ
เนี่ยไหล นักข่าวนั่นไหล เย็นที่ไหนกลางเค
เอากามมันเป็น
กลาง
กามอ่ากามกว่านะ
กามกาม เออ
กามกามไหนไหนดีนะ
เออ มันติดไหลออกติ๊กติ๊ก
อ๋อ กำในกามาเนาะ
กลางคือ จำคันเลย
ป้อมเรียนอะไรเนี่ยต้องต้องเป็นทางการ
มันตีไหลออก
ก็ไหนก็เลยปล่อยไว้ห่างๆ
ปล่อยแห้งแห้งแล้วขีดเป็นแคบ
อ๋อครับนี่ได้เป็นอันอันขุดหมอมันค่ะนะมือขุดลงให้ในสัตว์นั่นค่ะนะ ที่เป็นรูปค่ะรูปวูเนี่ยค่ะนะรูปขาน้ำมันเนี่ยค่ะ เอาไม้ก็เลยไว้ค่ะเพราะว่าเวลาพอเอารูปไหนมันได้พายลีค่ะนะมันได้ขุดง่ายๆค่ะนะ อ๋อค่ะกำในก็น้ำอ้อยเฮาค่ะอันเลียนน้ำมันเสียปล่อยไว้เมื่อไกลนั่นก็เบื่อเห่อแหงมายาวแหละถึงข้าวยามแต่เลยขิดมันยาวค่ะ อ๋อค่ะในได้ก็ห้องว่าขิดน้ำอ้อยเนี่ยค่ะนะ เตียงได้เต็มเฮ็ดใหญ่ค่ะเนาะ
เด็กเน็ตเนี่ย
อ่า
เปียงหน้า
เป็นในกูปีค่ะ
เปียงในกูปี
อ๋อ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၼမ်ႉဢွႆႈၼၼ်ႉ သင်ဝႃႈသႂ်ႇလေႃးထုၼ်ပေႃးၼႆ တေပဵၼ်ၼမ်ႉဢွႆႈၵႅၼ်ႇၼႆၶႃႈ။ သင်ဝႃႈဢမ်ႇသႂ်ႇၼႆ တေပဵၼ်ၼမ်ႉဢွႆႈၼဵဝ်ၼႆၶႃႈ။ ထုၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇႁဝ်းၶႃႈဢူမ်လေႃးပူႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႈ။
เอาครับมาเหลือก็ขีดเยี่ยวค่ะนะมันก็เอามันเรื่องผือแข้งนั่นนะเอาขีดขีดแล้วก็พอมันกัดมาได้อินนะฮะเดี๋ยวได้ฮักใส่ไว้ค่ะนะจิ้มเลยอินช็อกโกแลตมันไกลค่ะหวานได้ค่ะโก้เหลียวกันนี่
เดี๋ยวยังเออ
ไหนต้องก็เนาะ
อืม
เพราะพยายาม
ฮักก็ฮักของมันเก่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเลย
ได้ลายสัตว์มานะแต่มีไว้ว่าลายสัตว์
อืม
เอ้ย
โอ้ไม่บอก
ในได้ก็เป็นมือพ่อค่ะตึกฮักเสียแลเสนอกวยค่ะเนาะเขาก็มาจำโดยปอนตั้งสุดค่ะอ๋อค่ะมันก็เลยหยับสังกันนะพอฮักยก็ขับเสือขับใจเจ้าไหนไว้ค่ะพอก็ฮักแทงกันนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับขึ้นกลับขึ้นกลับขึ้นเอ้ยจ้องไปหู้จ้องไปหู้ไปนะเจ้าไหนเจ้าไหนแล้วก็ฮักเอาเจ้าไหนค่ะนะเอ้ข้าหมอฮักแก่คะแนนเหลียวอีกค่ะอ๋อครับแล้วก็อันผิดอันผอดมันเจ้าไหนเฮาค่ะเสือหมอก็ตั้งขึ้นเจ้าไหนไรค่ะนะเจ้าไหนค่ะอ่าแล้วก็เอาสาดน้อยขึ้นเจ้าไหนค่ะง่ายนะค่ะเจ้าไหนค่ะอ่ากันจับอินอ่าอืมอืมอืมอ๋อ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 ยังยังเฮ้สารในจีนนำค่ะเนี่ย
ขาตำได้จีน้ำให้ไหนไว้ค่ะไว้ก็ต้นนั้นมันได้จับค่ะ
อ๋อค่ะได้เป็นน้ำอ้อยอันเฮ็ดเข้มแลบก่อยเยาเสเสวยเนก๋วยเยาค่ะเนาะ
เอาค่ะได้ได้เป็นเป็นก๋วยใส่มันค่ะก๋วยใส่น้ำอ้อยนะครับตั้งนอกมันเตียวคิวคิวนอกเปื้อๆนะครับก็ตาไว้คือนั่งนอกมันค่ะเพราะไอ้เจ้าไหนมันเด็กไว้อะไรขึงอ่าก๋วยก็ขำแล้วก็น้ำอ้อยก็ขำหึงอะนะเดี่ยมเดี่ยมนั่งนอกเดี่ยมเป็นร่มค่ะนะ
อ๋อค่ะกำในก็ถึงขยำที่ได้เลี้ยงน้ำอ้อยเยาค่ะป้อเป็นมือกูปอกแท้ลวนเขาป้าไม่ก็ลำแลมเสมาจุกเจียนแถวเปิดเปลี่ยนน้ำอ้อยเปิดยึดน้ำอ้อยในเขาปอนั้นเขาก็ได้จำด้วยค่ะนะอ่อนกันเปิดด้วยค่ะว่าแต่ยึดจึงหือและปอยึดเย้าเต็มมือหือในค่ะนะ
เขาก็จะมาเปลี่ยนน้ำอ้อยเนี่ยครับเลยต้องเนาะประมาณนี้ป้อมหยดก็แล้วเนาะ ป้องกัดมามันดินเหนียวมากนะ
ปอยเอาค่ะได้แล้วมือจุบน้ำเสียก็หุดขึ้นจังไหนค่ะเนาะจังไหนค่ะเจังไหนจังไหนค่ะ
แต่มากวันกันไม่ได้
กำในก็ถึงข้าวยามยึดน้ำอ้อยแล้วค่ะเฮาค่ะได้เลยยึดยึดดีๆค่ะเนาะต่อให้สีลำนั่นเย็นเป็นสีม่วงกว่าค่ะให้มันพอผุยกว่าค่ะเนาะ วายเสสิบห้ามินิตอ๋อค่ะข้าถามว่าง่ายๆเว้ยยึดกว่ายึดมาหมักแห้งบ่แค่ออกเอาค่ะน่ะ วายเสสามสิบมินิต อ๋อค่ะกำนั้นแล้วค่ะนะเตรียมมือไว้ค่ะพุยๆไว้ค่ะนะเตรียมมือน้ำอ้อยแก่นค่ะนะ อ่าเดี๋ยวพุยๆไว้ค่ะเขาได้กินด้วยค่ะนะ อืมอืม อืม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 กูดกูดกูดอืม อร่อยหวานเตี้ยอืมอืม อืมอืมอืม อร่อยกูดกูดอืมยำยาบอกไม่ได้อืมอืม อืมอืมอืมกูดกูดกูดอืมอ๋อค่ะในเป็นน้ำอ้อยอันยืดเอาและน้ำอ้อยอันปล่อยให้มันแห้งก้วยค่ะนะเดี๋ยวปึงกันเจ้าไหนค่ะ
น้ำอ้อยเหนียวดังน้ำอ้อยแก่นไอ้กลางน่ะเหมือนกันนะ
กลางเหมือนกันนะ
เหมือนกันเนาะปีปีนี้ใจกันฮะ
ปีนี้ไม่ขายก็เห็นครับป้ากันนะ
แล้วว่ากลางเนาะเป็นนั่นเนาะปีที่ป้อสุดเนาะปี
ปี ปีป้อซุนค่ะ
ป้อเปลี่ยนป้อฮะ
เฮง เฮงจะไหนเฮงไปก้น ปีกายเฮงทำ
อ๋อค่ะกำในเฮาค่ะที่ต้องถามด้วยเกี่ยวกับเลยการเฮ็ดน้ำอ้อยในเฮ็ดมาหึงกะหือและเป็นจังหือไม่จังหือพองค่ะเนาะ
มือมือเตะผงผูกเข้าแล้วฮะ
มาผูกเดี๋ยวผูกนั่นผูกเหรียญสาม
เดือนสามแล้วนะ
ถ้าผูกเหรียญสามอ่ะว่าเหรียญสี่มาหมาย ว่าหมายเอา ทำใบแทงอินเหทำหมายแทง
เลยเลยหมายหลายปอกค่ะ
หมายสองปอก
หมายสองปอกเนาะแต่ปอแต่ว่าเตียบมา
อืมจะบ่แจ๊บ
เอาค่ะ ผูกหลายเรือนห้านหลายเรือนหนังไอ้เตียบอ่ะ
สิบเอ็ดเหรียญ
ชีเป็นเรือนนะเตียบอ๋อใครจำปีเนาะ
ปีเงอ
ตาปีเนาะ
อืมแต่ปีเงอวะ
อ๋อ
จะเปิดว่าผูกกันนี่น่ะ
อ๋อ
มีเห็นเขาคนเท่านี่น่ะมั่เขาผูก
อ๋อ
ก็เดินก้นหนุ่มมาคนผูกเขาเขเอาเหยาวอ่ะ
เจ้าเนาะ
อืม
ปอแอมเลยเป็นเปิ้นปี
ว่าไว้ทำไรเป้าปีนี่น่ะ
อ่า
เขาว่าทุ่งก้นเทาเห็นอย่าหายหลายตัวเข้าในก่อนไหนนี่บอกแต่ของเป็นผูกนำเออก็มาแต่เจ๊ไม่นำมันเนี่ยถามปูนเนี่ยคือปูนเนี่ยว่านักขันเนี่ย
อืมกูบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผูกน้ำยาฮะ
ผูกน้ำหนักว่าจะมือจะมือว่างมาอีกมันไหน
อ๋อ
จะมันไหนอีกมาผูก
เมื่อกูบอกเอาอย่างอีท่ะ
กูบอกเขาเอาควาย
ควายอะเนาะอ๋อ
อืม ก็ควายเอาควายเอาหำน้ำกงน้ำ
กองน้ำ
อืมก็กงน้ำเยาหำขึ้นอยู่ขึ้นใจเนี่ยหน้าบ้านขึ้นมาเนี่ยเขาไข่มาเนี่ยแน่แน่
อ่า
มาที่จากนี่
กูบอกเฮ็ดกองน้ำเฮ็ดดิละฮะ
เฮ็ดกงน้ำเฮ็ดน้ำบ้าน
อ๋อเฮ็ดในวันน่ะ
อืม
อืม แต่เฮ็ดมาหมอกหลายปีขนาดนั้น
อ่ะเขาเนี่ยเจ้าเก่าเรียนหกสิบ ปลายของหมอเฮ็ดแต่มือก็เรียกนี่เขาได้อันจูปอจูเมได้เฮ็ดแทงจูเก่าในแทง
แค่ว่าอ่านหัวปากปีให้อ่ะ
อืม นั่นนะว่าเฮาเนี่ยปะเทาเป็นแน่เนี่ยมือกูปอกไหนปอเฮามีเฮาเฮ็ดเท่าเป็นเก่าในนั่น
อ๋อ
ในเก่าเท่าเป็นเขาขึ้นเขาเฮาเก่าไปเปียดเนี่ย ว่าเปียดแต่ก่อนไหนว่าในลูกในหลานเนอะกูปอกไอ้ชายเผียเป็นมี
อ๋อไม่ค่ะ
บางอูมีอ่ะ
ปังอูมือเร็วมีค่ะ
บางอูมีอ่ะ
อ๋อ
บางอูเขา จึงมีมัก สิบปีแน่นี่เขาบางอู
หมอกสิบปีแน่เนาะ
อืม
อ๋อแล้วกันได้ถึงนะฮะ
อืมก็ไหนเห็นหนาวอ่ะ
อ๋อเนาะ
เหมือนกันกูปอกไอ้แล้วเห็นแต่ตอนไหนเก่าไหนเอาอ่ะเก่าเนี่ยเป็นเก่าเรียก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
กูปอกให้เป็นรอบเป็นโบ
อ๋อ
นักขาเนี่ยกินหมักชิบก็อะไรแบบ
คนเจ้าไอ้นะอ๋อ
สบาย อืม
หรือจะเป็นข้าวเค็มบ่นะ
เดี๋ยวจะเขาเขียนหมดเลย ว่าเปลี่ยนไว้นี่ก็เป็นเขาเขียนเป็นเองเองอ่ะมึง
อ๋อจ้ะ
อืม
จะปอเตียบจุ่มมาผูกจ้อมทางจุ่มนั่นค่ะ
ว่าเจ็บเยาบ่เหรียญว่าเจ็บเยาว่าเจไปเจไปหมักเหลืนเนี่ยก็เลยเจหมักเหลืนเนี่ยทิ้งไปเป่าทำบ่เหรียญชามมามาผูก
อ๋อ
ผูกเหรียญชามตัวเหรียญสี่ ว่าใครผูกเหรียญสี่ก็ไล่ใครผูกเหรียญชามมาไล่กำตีงตัน
อ๋อ มันจะแต่เหลียวในปอเตียบยาวก็อีเดียวเฮ็ดเดียวก็ผูกขึ้น
เฮ็ดเฮ็ดยาวก็เฮ็ดตีง
อันน่ะ เฮ็ดติงอ๋อ
อืม เฮ็ดตีงเฮ็ดผูกขึ้น
อ๋อ
ผูกก็กอผูกยาวก็หลวมด้วยหัวด้วยเหือกเนี่ย ก็บ่หลวมไหม
อ๋อ
นั่นมันนักขาในมิชาเฮียง ฮือฮือฮาฮานั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
ยังล่างคืนมี
อันเป็นแพททุนนะเหรอ
อันเป็นชาถุนนั่นกำเคยใส่วางก็กลมใส่มันได้ใส่
ปอปอเสือดังเสือเปิ้นฮะ
อืมก็ใส่ในติเกียน
ติดเป็นอันแก่นนะเนาะ
อืม
อ๋อ
เว้นน่ะตั้งเขาใส่ถุนที่ที่ตั้งล่างคือเป็นใส่
อ๋อ
แต่น้ำอ้อยหอยเหนียวทำเป็นดินกุ้ง
อ๋อ
เขาเนี่ยเป็นดินขัน
อ๋อ ที่เปิ้งกันในอย่างละนั่นจะตั้งร่างคือนั่นกันไหนบ่เฮ็ด
ตั้งล่างคือในที่ดินเขาเป็นดินกุ้งนั่นน่ะมั้ง
อ๋อ
เขาเนี่ยเป็นดินขันนั่นน่ะ
ปอมือเฮ็ดนะแล้วเนาะเบิ่งกันนะ
ว่าเมืองเฮ็ดนั่นเปลืองกัน เขาก็หงปุ้งจังไหน
อ๋อ อ๋อ
เขาก็หงจังไหน
ไล่ไล่ไล่ขายที่อะไรอะ
ในขายปางหลงในขายเมืองปอน
เมืองปอนจ้ะเนาะปางหลง
ในขายน้ำจาง
อ๋อ เปิ้นมาเอาถึงตีห้าบ่
เห็นมาถึงตี
อ๋อ
พ่อแม่ปีมขายดีเนี่ยส่งเยี่ยมเพื่อนไปนึง
อ๋อ
พ่อแม่ปีขายดีเนี่ยก็เป็นมาเอากันไม่กำกึดอืม
เปิ้นมาเอาถึงตีนะอ๋อ ปอปองกาสุดเลยขายหมอกัน
ต้องการไหนเลยขายเห็นห้าปาก
เพียงหาปากเนาะอันนี้เจอค่ะเนาะ
อืม อืมเจ้าค่ะ
อ๋อ ป้อนจะมังปีป้อมดีฮะแล้วป้องป้อ
ป้อมขายหลีปีนั้นเป็นใจกวมอ่ะหาปากสามจ้อยแบบเป็นป้อไปเห็นนั่นน่ะ
แค่ป้อแห้งได้หรอ
ป้อแห้งน่ะนั่นน่ะ
อ๋อ
เป็นป้อไปเห็นนั่น
อ๋อ
เขาห่อมป้อนั่นน่ะ
อ๋อมือปีแล้วค่ะมันป้อแห้งเลย
อืมปีอ่อนเป็นเจ้าปีอ่อนนี่
อ๋อแล้วก็เป็นต่างก็จะลือไปนั่นเนาะ
ต่างก็เปียดไปที่ปลายไง
อ๋อ
อีเที่ยวทำมีกาจีจีนี่น่ะ
อ๋อ
เปียดไปที่นั่นตั้งสวนเนี่ย
อ๋อเจ็บก่อนเจ็บ
เจ็บผมเจ็บอ่ะกาพันก็มีกาจีจีก็ช้ำกานั่นน่ะ
อ๋อตั้งงำไหลไข่ป้อน
ตั้งทำอะไรขายป้อมันคบกันนะเขาเปียดต้องเขาได้เก็บเอาที่ที่เก่งอ่ะจากคู่เขา
อ๋อ
อย่างว่างอะไรผูกตัวจะเหลียวนี่
อ๋อ
ที่เหลียวนี่คำพองเขาก้อขึ้นนั่นนั่นในวัน
อ๋อ
เขาเคยก้อผูกขึ้นนั่น
เริ่มกาขึ้นอ่ะนะ
กาขึ้นอินนั่นมันได้นำเห็ดเขาเคไว้เออแค่ไหนเขาเคไว้เออ
เจ้านะ
เฮ็ดก็หายแล้วเออ
อ่า
ก้าวก็ขายป้อขายเป้ไปแล้วเออว่าเรียนทำเหมือมาหามาหาเอาเออ
อ๋อหมดเลยสามมาเนาะ
อืม
อ๋อ
มาหาเชื่อเว้ย
อ๋อ
นี่อีกเขาอีกรองไอ้นางนี่เนี่ย
อ๋อเก้าในเดี๋ยวมีตีเหลือแน่เนาะ
มีนวันมีสองหลัง
มีทางฮะเป็นก้าวจากเหรอฮะ
อืม ก็เนื้อไหนก็ว่า
อ๋อ
ป่าอูมีสามหลังสี่หลังนั่น
อ๋อหนึ่งปีหนึ่งปอกกันนะว่าหงน่ะ
ยังปียังปอก
ยาวเลยนำมอกาหันจะอันจ้อยฮะอันกวยฮะ
อย่างนี้น้ำจังเอน้ำจังมาเห็นหาปากสองเหงที่ไหน
มันตั้งไว้ให้เราเสียเนาะอ๋อ
สองเหงเหงหาปากป้อมเลยน้ำละล่ามเจ็ดแปดปากนี่
อ๋อ
น้ำไว้นาขานตั้งน้ำไอ้ล้างคือตั้งน้ำไอ้ปังอูเนี่ยใครเป็นกันนะน้ำไอ้ปังอูเว้ยนั่นน้ำไอ้นาขานในในน้ำไอ้เฮาเนี่ยวิชาเฮงเนี่ยเฮ้อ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 เนี่ยน้ำไอ้ปังอูนี่มันเป็นลำโยโย่มันนี่ก้อย
อ๋อ
คือหน่าล้างคือมันเฮ็ดจังเฮ็ดจังหลงน่ะเขาเฮ็ดจังนี่จังนอนเฮ็ดข้าวปุ๋ยนี่
อ๋อจ้ะในเฮ็ดเป็นแตงเล็กขนาด
อืมเฮ็ดจัง
ก็ล้างเครื่องเดี๋ยวเป็นแตงเยอะ
ล้างเครื่องจังใหญ่
น้ำหวานดีกว่าอันกันนั่น
น้ำหวานแต่มันนาขาเนี่ยมันส้ม
อ๋อป้อนจังล้างเครื่องได้ดียาสะสมมา
มาฉับชมอีก
อ๋อนั่นได้กว่ากันดีถูกไหม
กว่ากันอืมอันกินนั่นน่ะ
ตีลิ้นน่ะเนาะ
อืมกว่ากันที่ลิ้นเลย
อ๋อ
ลิ้นเขาเนี่ยมันเป็นลิ้นยาย
อ๋อ
ลิ้นยายลิ้นพุ่งลิ้นเป็นทั้งลิ้นมันลิ้นเกี่ยน
อ๋อ
ร่วมกับมันร่วมไงเป็นตังอึกชึกอักซักเลยเขาในร่วมไงเนี่ยว่าร่วมมากก็ร่วมมันเนี่ย
อ๋อค่ะ ยินจมขอบใจใหญ่นำถึงเป้าค่ะ อันใจยินใจยาวเสตอบปันเฮาค่ะค่ะเนาะปนนั้นเฮาค่ะเตรียมป้อทำนำเฮาค่ะ ก็ว่ามือเปล่าก็ได้ลอกหมดเอาค่ะ
อ๋อยินจมได้นะยินจมป้านจังว่าตึกใจถึงเชียงบันถึงจะถึงทุ่งหาเนาะ
อืมอืม
อ๋อ
นั่นแหละ
ป้อมสิเพชรกองได้หายอ่ะนะ
ป้อมสีเพชรก็หายหลายเออ
อ๋อ
ที่ไหนได้เลยเลย
เจ้าตอนเฮามือเหลียวในตื้อมาคู่กันนะมันเฮ็ดอันไหนกินน้ำอ้อยมาถึงนะ
กันในเขาเฮ็ดในเลยแค่เลยสิบห้าปีในเขาขายมาเนี่ย
ข้ามาดีคบกันเอาดีเข้ากันนะ
สิบห้าปีเนี่ย
อ๋อ
เมื่อเขาจึงมาจนไม่นิ่งนิ่งนิ่ง
อ๋อ ต้นไม้ไว้เหรอ
อืมต้นไม้เหรอส่ง
อ๋อค่ะนั่นได้ก็เป็นแต่ก็เขาอันตึกเข้ามาอยู่ทีมเดียวกันค่ะเนาะและเป็นก็อันจอยไถ่ปันวิดีโอเขาค่ะนะเขียนตัวกับสืบในตัวนึงค่ะ
สุงค่าซื้อค้าห้องใส่สองฟ้าค่ะเนาะ ถ้าเป็นมือกลองได้ซุ้มได้ค่ะ
กำคารุหยาเฮามาสองก้อมจ้าค่ะเนี่ยอ๋อปอสองก้อขึ้นเหนือก็ห้องจุ่มมาคารุเนาะ
เออเจอเจอเจอเมื่อวานละ
อ๋อค่ะ สังเจอว่าพี่น้องที่จำได้แก้วค่ะ สนใจใครจิ้มด้วยใครกินด้วยใครซื้อด้วยน้ำอ้อยจิ้มหวานน้ำอ้อยหน้าขันในปอในจึงกับสืบมาเลยตีหมาย Facebook อันไหนแหละหมายโฟนอันไหนแหละอยู่ค่ะอ๋อ และเจ้าน้ำอ้อยในก็ตึกเป็นเมาหนุ่มตึกเล้าไปมีสาวก็เลยมาเก้าไปไล่เตนาเฮิรนเซาเนี่ยค่ะอ๋อ อ๋อค่ะสาวพี่น้องเขาใครจิ้มด้วยไหนกับสืบมาอะไรอยู่ค่ะค่ะใครหมายถึงน้ำอ้อยค่ะนะ อ๋อค่ะ อย่าลืมเต็ก subscribe เต็กไลค์เต็กแชร์ปันแหงพองค่ะนะ ทบกันทางคลิปอันตั้งนาค่ะ มอนมอนค่ะ
เว้ยลูกเขา
น้ำอ้อยหวานฮะ